They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm
ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปจากทางช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ
This began to start again.
สวัสดีครับ Motor Earth คลิปนี้จะพาทุกท่านไปพบกับรถตู้ไฟฟ้าแบบมินิมอลนั่นก็คือ Electric Brands XBus ครับ ซึ่งรถไฟฟ้าน้องใหม่จากประเทศเยอรมนีในชื่อ Electric Brands XBus หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทางบริษัทได้เผยเล่นนามว่า e-Buzzy ซึ่งครั้งนี้ได้เผยโฉมเป็นตัวจริงครั้งแรกครับ Electric Brands XBus ครับเป็นรถไฟฟ้าในปัจจุบันที่มีหลากหลายรูปแบบมากครับล่าสุดกับรถไฟฟ้าจากค่ายเยอรมนีครับที่ออกแบบรุ่นใหม่ในรูปแบบรถตู้ขนาดเล็ก สร้างความแตกต่างให้กับตลาดฮะในชื่อของ Electric Brands XBus นั่นเองครับ จุดเด่นสำหรับรถคันนี้ครับ Electric Brand ครับไม่ได้มีเพียงแค่เป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นครับแต่ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ถึง สิบ รูปแบบเลยครับ แถมหน้าตายังดูน่ารักไม่ใช่เล่นเลยนะครับ โดยการออกแบบครับมีความโค้งมนในการออกแบบครับมีรูปแบบที่หลากหลายทั้งรถ สี่ ประตูหรือ สอง ประตู ท้ายอาจจะเป็นกระบะหรือทรงรถแวน แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจัดทำขึ้นมาครับ Electric Brands XBus ครับเป็นรถไฟฟ้าบรรทุกขนาดเล็กครับที่มาพร้อมกับมิติตัวรถ โดยจะมีความยาวอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตรครับ และมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ มาพูดถึงภายในห้องโดยสารครับ ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างเรียบง่ายครับ ในรูปแบบมินิมอลที่เรียบง่ายครับ โดยปุ่มควบคุมต่างๆครับ รวมเอาไว้ที่พวงมาลัยครับ แม้แต่เกียร์ก็สามารถกดที่พวงมาลัยได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกคำสั่งเดินหน้าหรือถอยหลัง หรือแม้กระทั่งถอยจอด ก็สามารถใช้ปุ่มที่พวงมาลัยนี้ได้เลยครับ โดยจะมาพร้อมด้วยจอแสดงข้อมูลต่างๆ ขนาดเล็กครับ บอกสถานะต่างๆของตัวรถ และปริมาณของแบตเตอรี่ครับ รวมไปถึงบอกสถานะระยะทางในการขับขี่ด้วยครับ หรือจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือทุกอย่างรวมอยู่ที่พวงมาลัยนั่นเองครับ ส่วนเรื่องระบบปรับอากาศครับ มีหน้าจอ Infotainment ครับ อีกแบบหนึ่งครับ ติดตั้งมาให้ครับ เป็นหน้าจอขนาดสัมผัสปกติฮะ รวบรวมเอาไว้สำหรับควบคุมระบบปรับอากาศครับ เลยทำให้ภายในรถครับ มีพื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้นฮะ มาพูดถึงในขุมพลังในการขับเคลื่อนครับ โดยรถรุ่นนี้ครับจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ที่ดุมล้อฮะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ติดตั้งมากับแบตเตอรี่ขนาด สิบ กิโลวัตต์ครับ ที่วิ่งได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร และยังมีออปชั่นแบตขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ให้ท่านเลือก แน่นอนครับว่ามีเพิ่มระยะทางวิ่งไกลไปถึง หกร้อย กิโลเมตรครับ และยังรองรับการชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยฮะ ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ล้อ ซึ่งจะให้กำลังสูงสุด เจ็ดสิบหก แรงม้าครับ ทำแรงบิดได้มากถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และถ้าหากท่านใดครับอยากจะจับจองเป็นเจ้าของเจ้า Electric Brands XBus คันนี้ครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ ยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆประมาณ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ แต่ณตอนนี้ครับยังไม่มีจัดจำหน่ายครับ จะมีจัดจำหน่ายในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ครับ ยังไงเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเจ้ารถรุ่นนี้จะได้เข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า แล้วทุกท่านเลยครับ มีใครสนใจรถแบบนี้กันบ้างครับ รถตู้ไฟฟ้าสไตล์มินิมอลแบบนี้ฮะ สำหรับตัวผมเองดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงที่มันดูเล็กเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดขับรถไปชิวๆตั้งเต็นท์นะครับ ก็น่าจะได้ feel ไม่น้อยเลยนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่อง Motor Earth นะครับ กราบขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ
Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside.